สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้จะมา ดูพื้นที่ที่ผม ได้มาเช่าอยู่นะครับ เนี่ยเอาเศษไม้มาจากบ้านเก่านะครับ มาทำสะพาน อ่า สวัสดีครับอ่า ช่องพ่อหนุ่มจูเนียร์ Family ครอบครัวเล็กๆบนโลกใบใหญ่นะครับ จากที่คลิปก่อนๆได้มีการ มาเช่าพื้นที่ ทำเกษตรพอเพียงแบบเล็กๆนะครับ อาจจะมีเสียง รบกวนนะครับ แล้วก็ มา สร้างบ้าน จะมาดูว่าผมจะทำให้ชีวิตผมดีขึ้นจากที่อยู่ในบ้านห้องเล็กๆ ที่หลักสี่ ตอนนี้ได้มาเช่าพื้นที่อยู่ตรงนี้ วันที่ ยี่สิบสาม นะครับ เป็นวัน ปิยมหาราช ซึ่งเป็นวันหยุด ผมก็ได้ รื้อผักตบชวาออกจากในพื้นที่ของ สะพานของผม มาดูกันนะครับ ผักตบชวาในคลิปก่อนๆอาจจะเห็นนะครับ ผักตบชวาแล้วก็ผักบุ้งอะผมก็ได้รื้อออกนะครับ ก็ได้รื้อออก ก็จะ เป็นพื้นที่เหมือนว่าสะอาดสะอาดหน่อย ส่วนของลุงข้างบ้านเขาปลูก ผักบุ้งนะครับ ผักบุ้ง อ้าว มาดูสะพานกันใหม่ สะพานตรงนี้ตอนแรกเดินไม่ได้ และก็ไม่มีเสาไม่มีอะไร ตอนนี้ผมได้พัฒนามาให้มอเตอร์ไซค์ผมข้าม ไปฝั่งทางบ้านผมได้แล้วนะครับ ตรงนี้คือคลองเปรมนะครับ ก็จะทำให้ลูกสาวผมเดินข้ามมาได้ นะครับ และก็ จะพัฒนาอย่างอื่นไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนผักตบชวาหรือหญ้าก็อยู่ที่นู่นนะครับ ผมจะทำอะไรกับหญ้ากับสิ่งเหล่านั้น ก็คอยติดตามชมนะครับ ส่วนวันนี้ก็นี่มาแล้วครับ ผมได้ข้ามฝั่งมาจากฝั่งนู้น แล้วข้ามมาฝั่งนี้เพื่อจะไปตลาดกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวตลาด วัดดาวเรืองนะครับ เป็นตลาดนัดเล็กๆ แต่ผมจะถ่ายได้ขนาดไหนก็ลองไปชมไปดูนะครับ เพราะว่า แบตผมจะหมดนะครับ ลืมชาร์จไว้นะครับ อ่า ก็เดินกันเข้ามานะครับ แต่ก่อนผมจอดรถ อยู่ข้างนอกนะครับ ข้างนอก ซึ่งอันตรายต่อการ โดนขโมยมากๆเพราะแถวนี้ก็มีรถหายกัน ผมจึงไปฝาก ที่บ้านหลังนู้นนะขอบคุณคุณป้ามาก ตอนนี้ผมก็ ข้ามไปฝั่งนู้นได้แล้ว สำหรับวันนี้รีวิวสะพาน เพื่อให้ทราบกันนะครับแล้วก็ ขอฝากช่องพ่อหนุ่มจูเนียร์ Family มากๆนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ